สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเรานะคะ จะมาทำวิดีโอเรื่องการประมาณค่าช่วงนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราต้องเปิดโปรแกรม ArcMap สิบ ขึ้นมาค่ะ รอโปรแกรมเปิดสักครู่นะคะ พอโปรแกรมเปิดขึ้นมานะคะ ให้กด cancel หน้านี้ออกไปค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราต้องสร้างโฟลเดอร์ไว้ใน อาร์ ที อาร์ จี ไอ เอส นะคะ ตั้งชื่อโฟลเดอร์ว่า Hydro underscore lat นะคะ ค่ะ พอสร้างโฟลเดอร์เสร็จแล้วนะคะ ให้เราไปที่ชั้นข้อมูลกาญจนบุรีค่ะ เลือกข้อมูล spot ออกมานะคะ เราก็จะได้ชั้นข้อมูลขึ้นมานะคะ เสร็จแล้วให้เราไปที่ Arc Toolbox ค่ะ ให้ไปที่กล่องเครื่องมือ Spatial Analysis Tool นะคะ เราก็ไปที่ Interpolation นะคะ แล้วก็เลือก ไอ ดี ดับเบิลยู ค่ะ จะมีหน้าต่างขึ้นมานะคะ ช่อง Input นะคะ ให้เราเลือก Spot นะคะ ช่อง Z Value นะคะ ให้เลือกอันนี้ค่ะ แล้วก็ช่อง Output นะคะ ให้เราทำการตั้งชื่อว่า ไอ ดี ดับเบิลยู นะคะ ไว้ในโฟลเดอร์ที่เราสร้างว่า Hydro นะคะ จากนั้นกด Save ค่ะ ช่องนี้ให้เปลี่ยนค่า เสร็จแล้วก็กดโอเคค่ะ รอสักครู่นะคะ จากนั้นให้กดโค้ดเลยค่ะ ก็จะได้ข้อมูลตามรูปภาพนี้นะคะ จากนั้นนะคะให้เราทำเหมือนเดิมนะคะ แต่ให้เราไขชั้นข้อมูล province ออกมาด้วยนะคะ จากนั้นให้ทำการเปลี่ยนสีนะคะ แล้วก็ไปที่ Arc Toolbox เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็เลือก ไอ ดี ดับเบิลยู ออกมา ช่อง Input นะคะ ให้เป็นช่อง Spot เหมือนเดิม ช่องนี้เปลี่ยนเป็นเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็เซฟว่า ไอ ดี ดับเบิลยู สอง นะคะ กด Save ช่องนี้ให้เป็นค่า สี่สิบ ค่ะ จากนั้นให้กดที่ Environment นะคะ ไปที่ Projection นะคะ ช่อง Extend นะคะ ให้เลือกที่ Climate Layer Province นะคะ แล้วก็เลื่อนลงมานะคะ ตรงช่อง Raster Analysis นะคะ ช่อง Mask นะคะ ให้เลือกที่ Province นะคะ จากนั้นกดโอเคค่ะ แล้วก็โอเคออกมาได้เลยค่ะ รอสักครู่นะคะ จากนั้นให้กดโค้ดออกไปได้เลยค่ะ แล้วเราก็จะได้ข้อมูลดังรูปภาพนี้นะคะ จากนั้นนะคะให้เราไปที่ ArcToolbox เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็เลือกที่ ทรี ดี Analysis นะคะ ไปที่ Raster Interpolation นะคะ เลือก Kriging นะคะ จะมีหน้าต่างขึ้นมา ในช่อง Input นะคะ ให้ใส่ชั้นข้อมูล Spot นะคะ Output ออกมาในโฟลเดอร์ที่เราตั้งชื่อไว้นะคะว่า Kriging นะคะ จากนั้นให้กด Save ค่ะ ช่องนี้ให้เปลี่ยนค่าเป็น สี่สิบ แล้วให้ไปที่ Environment นะคะ ตั้งค่าเหมือนเดิมค่ะ จากนั้นกดโอเค แล้วก็โอเคออกมาค่ะ กรุณารอสักครู่นะคะ จากนั้นให้กดโค้ดออกไปนะคะ จะได้รูปภาพตามที่ปรากฏนะคะ จากนั้นให้ไปที่ ArcToolbox เหมือนเดิมค่ะ เลือกอันนี้ออกมานะคะ ก็จะมีหน้าต่างขึ้นมาค่ะ ช่อง Input นะคะ ให้เราใส่ชั้นข้อมูล Spot นะคะ ช่องนี้ก็จะเป็นเหมือนเดิม ช่อง Output ให้เราตั้งว่า N D แล้วกด Save ค่ะ ตรงนี้ให้เปลี่ยนค่าเป็นสี่สิบเหมือนเดิม อย่างที่เราตั้งค่าเหมือนเดิมนะคะ จากนั้นกดโอเคค่ะ แล้วก็โอเคออกมานะคะ จากนั้นให้กดโค้ดนะคะ เราก็จะได้รูปภาพดังที่ปรากฏนะคะ จากนั้นนะคะให้ไปที่ ArcToolbox เหมือนเดิมค่ะ ให้เราเลือกข้อมือเครื่องมือ Snap Line ออกมานะคะ แล้วก็จะมีหน้าต่างขึ้นมาค่ะ จากนั้นนะคะ ช่อง Input นะคะ ให้เราใส่ข้อมูลจุดเหมือนเดิมค่ะ ช่อง Output ให้ตั้งว่า เอช พี นะคะ กด Save เสร็จแล้วช่อง Output Cell Size นะคะ ให้เปลี่ยนเป็น สี่สิบ จากนั้นก็ตั้งค่าเหมือนเดิมค่ะ กดโอเค แล้วก็โอเคออกมารอบนึงนะคะ รอสักครู่นะคะ จากนั้นให้กดโค้ดนะคะ เราก็จะได้ชั้นข้อมูลดังรูปภาพออกมานะคะ จากนั้นให้ทำตามขั้นตอนเดิมนะคะ ก็คือใช้อันนี้เหมือนเดิมนะคะ ตั้งชื่อแล้วก็เซฟค่ะ ตรงนี้เปลี่ยนค่าเป็น สี่สิบ แต่ช่องนี้ให้เปลี่ยนเป็น Session นะคะ จากนั้นให้ตั้งค่าเหมือนเดิมค่ะ กดโอเคค่ะ แล้วก็โอเคค่ะ กรุณารอสักครู่นะคะ จากนั้นให้กดโค้ดออกไปค่ะ แล้วก็จะได้ข้อมูลตามที่ปรากฏนะคะ จากนั้นให้ไปที่ Arc Toolbox ค่ะ เลือกเครื่องมือ Chain ออกมานะคะ จะมีหน้าต่างขึ้นมาค่ะ ช่อง Input นะคะ ให้ใส่ค่า Spot เหมือนเดิมค่ะ ช่อง Output ก็ตั้งชื่อว่า Train นะคะ จากนั้นให้กด Save ค่ะ ช่องนี้ให้เปลี่ยนเป็นค่าเป็น สี่สิบ เหมือนเดิม จากนั้นให้ตั้งค่าเหมือนเดิมนะคะ จากนั้นกดโอเคค่ะ จากนั้นกดโอเคค่ะ กรุณารอสักครู่นะคะ ให้กดโค้ดออกไปค่ะ จะได้รูปภาพตามที่ปรากฏนะคะ จากนั้นให้ทำตามขั้นตอนเดิมของเทนะคะ ไปที่ Arc Toolbox ค่ะ ช่อง Input นะคะ เลือก Spot Output นะคะ ให้ตั้งชื่อว่า เทนหนึ่งนะคะ จากนั้นกด Save ค่ะ ช่องนี้ให้ตั้งเป็น สี่สิบ แล้วตรงช่อง Poly Normal นะคะ ให้เปลี่ยนเป็น สอง ค่ะ แล้วตั้งค่าตามเดิมค่ะ จากนั้นกดโอเคค่ะ แล้วก็โอเคออกมาค่ะ จากนั้นให้กดโค้ดนะคะ แล้วก็จะได้รูปภาพข้อมูลตามที่ปรากฏนะคะ ค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นการใช้คำสั่ง Topo to Raster นะคะ ให้เราลบชั้นข้อมูลตรงด้านซ้ายมือออกให้หมดเลยค่ะ ค่ะ แล้วมาที่ชั้นข้อมูลกาญจนบุรีนะคะ ให้เราเอา spot ออกมานะคะ Contour นะคะ แล้วก็ Stream นะคะ จากนั้นก็เอา Province ออกมาค่ะ หลังจากนั้นนะคะให้ไปที่ ArcToolbox ค่ะ แล้วก็ไปที่ ทรี ดี Analysis นะคะ Raster Interpolation นะคะ เลือก Topo to Raster นะคะ ก็จะได้หน้าต่างอันนี้ขึ้นมาค่ะ จากนั้นนะคะช่อง Input นะคะ ให้เราเลือกชั้นข้อมูลทั้งหมดลงไปนะคะ จากนั้นให้เปลี่ยนตรงช่อง Fill นะคะ ค่ะ แล้วก็ช่องท้ายนะคะ แล้วจากนั้นเราก็ทำการตั้งชื่อที่ช่อง Output นะคะ กด Save ค่ะ ช่อง Output ตรงนี้เปลี่ยนเป็น สี่สิบ เหมือนเดิม แล้วก็ไปตั้งค่าเหมือนเดิมค่ะ จากนั้นให้กดโอเคนะคะ แล้วก็กดโอเคค่ะ รอสักครู่นะคะ เสร็จแล้วให้กดโค้ดนะคะ แล้วก็ปิดชั้นข้อมูล ก็จะได้ชั้นข้อมูลตามรูปภาพนี้นะคะ จากนั้นนะคะ จะเป็นการสร้างทีมนะคะ ให้ไปที่ ArcToolbox ค่ะ ให้เลือกที่ ทรี ดี Analysis Tool นะคะ Trim Management นะคะ แล้วก็ Create Trim นะคะ จะมีหน้าต่างขึ้นมานะคะ ในช่อง Input นะคะ เลือกชั้นข้อมูลทั้งหมดเข้ามานะคะ แล้วช่อง Output นะคะ ให้เราตั้งชื่อนะคะ จากนั้นกด Save ค่ะ ช่อง Tag Field นะคะ ให้เปลี่ยน นะคะ จากนั้นให้เราตั้งค่าเหมือนเดิมค่ะ จากนั้นกดโอเค แล้วกดโอเคค่ะ รอสักครู่นะคะ จากนั้นให้กดโค้ดออกไปนะคะ เราก็จะได้ข้อมูลตามที่ปรากฏนะคะ ขอจบการทำวิดีโอเพียงเท่านี้ค่ะ